เพราะสมัยก่อนในคนไทยเราไม่รู้จักเรื่องกาลามสูตร จนกระทั่งฝรั่งตื่นกาลามสูตรเพราะฝรั่งนี่โอ้ ศาสนามีที่ไหนที่ให้เปิดใจกว้างไม่ต้องเชื่อถืออย่างเงี้ยนะ ก็ตื่นฝรั่งตื่นไทยก็พลอยตื่นด้วยอีกแหละนั่นแหละเหมือนอย่างที่ผมเคยพูดแหละคนไทยก็มาพูดกันคนสมัยใหม่เรื่องไอ้กาลามสูตรว่าอย่าเชื่อถืออย่างนั้นงั้นทีนี้เขาก็ใช้คำแปลว่าอย่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ย นี่มันก็เกิดปัญหาคนไทย คือ บางทีก็ไม่ใช้ความพินิจพิจารณาสืบค้นความรู้ให้มันชัดเจน พวก อย่าเชื่อถือ ด้วย ฟังตามกันมาได้ข่าวเล่ารือนี่ก็พอไปได้ อย่าเชื่อถือได้นับถือว่าท่านผู้นี้เป็นครูของเราบางคนก็บอกโอ้อย่าเชื่อถือครูอาจารย์เอาละสิเอาละได้เรื่องแล้วใช่ไหม นี่เราก็เลยต้องบอกว่า มีอาจารย์บางท่านเนี่ย พยายามพูดเพื่อแก้ปัญหาเรื่องเนี้ย เอาไปสอนเด็กๆนักเรียนบอก นักเรียนก็บอกจะไปเชื่อครูเอาละสิไปกันใหญ่นะเอ๊ะนี่กลายเป็นว่าพระพุทธเจ้าสอนไม่ให้เชื่อครู นี่มันจะไปยังไงกันมันจะยุ่งกันใหญ่เราก็บอกว่าต้องพยายามหาคำแปลที่มันสื่อความหมายพอดีพอดีไม่ให้เขว นี่อาจารย์บางท่านตอนนั้นมีท่านหนึ่งก็เป็นอนุศาสนาจารย์พูดเรื่องนี้เยอะพยายามชี้แจงว่าพระพุทธเจ้า ไม่ได้สอนไม่ให้เชื่อถือครูท่านหมายความอย่างนั้นอย่างนั้น คือหมายความว่า อย่าไปลงเอยเด็ดขาดว่ามันเป็นอย่างนี้ อย่าเชื่อถือ อย่ายึดถือ มันก็ยังไม่ถึงกับใจผมก็เลยแปลหาคำแปลอยู่นาน มาถึงพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลธรรมเนี่ย ปี15เนี่ยก็หลังนั้นปี ก็ได้คำแปลที่ผมได้หลังจากเขียนพุทธธรรมไม่นานผมก็ใช้คำว่าอย่าปลงใจเชื่อ คืออย่าเพิ่งปลงใจเด็ดขาดลงไปนะ ซึ่งคำแปลเนี่ยทั้งชุดเลยในพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลธรรมเนี่ย ก็มาอยู่ใน พระไตรปิฎกแปลไทยของฉบับมหาจุฬา ที่พิมพ์ขึ้นในปี 2537 ก็คืออีก 22 ปีต่อมา ก็แสดงว่าพระไตรปิฎกมหาจุฬาก็พอใจคำแปลนี้ ก็เอาไปใช้ แต่ว่าในพระไตรปิฎกมหาจุฬาก็ไปเติมนิดหนึ่งในข้อ อย่าปลงใจเชื่อ เพราะตรรกะนะ ที่ผมเขียนไว้ก็แค่ตัก ไม่มีสระอะคือไม่มีประวิสัญชนี <laughs> และท่านก็ไปเติมประวิสัญชนีสระอะเข้าไปตวง แล้วก็เติมวงเล็บ อธิบายเพราะว่ากลัวคนไม่เข้าใจคำว่าตรรกะแล้วมันก็เลยไปอธิบายนิดหน่อยแต่ในเดิมที่ผมเขียนไว้นั้นไม่มีวงเล็บ เนี่ย ผมก็เขียนไว้ทีนี้ต่อมาก็ พุทธธรรมเอง อาจารย์ระวีภาวิไลธรรมสถานจุฬาท่านอยากจะพิมพ์ ก็เล่มเดิมนั่นแหละผมก็ขอเวลาท่านสัก3 เดือน ขยายความก็เติมโน่นเติมนี่ปรับปรุงหน่อย กลายเป็น3 ปีก็เกิดเป็นเล่มขยายความมาแหละจากฉบับเดิมเล็กๆเป็นฉบับขยายความ ในเราเกือบพันหน้านะ อันนี้ผมก็ มาเติมไอ้กงที่กาลามสูตรคำแปลที่อย่ายึดถือเนี่ยก็มาคิดว่าจะเอายังไงดีจะคงไว้ตามเดิมที่ถือตาม พระไตรปิฎกฉบับฉลอง 25 พุทธศตวรรษดีไหมแล้วก็ไปเห็นว่าในอรรถกถาก็แปลว่ามาคณถะด้วย เอาของท่านไว้เพราะเราต้องการว่า พุทธธรรมเนี่ยนำเสนอ สิ่งที่ได้ มาจากต้นเรื่อง ว่ายังไงเจ้าของเรื่องว่ายังไงแล้วสืบสายกันมาว่ายังไงเราพยายามให้คนทั่วไปเนี่ยได้รู้ได้เห็นตามนั้น พยายามเอาตัวเข้าไปปนให้น้อยที่สุด ก็เลยเอาของตัวเองเข้ามาฟุตโนตไว้ เพราะนั้นในพุทธธรรมเนี่ยท่านจะเห็นว่า ในฉบับขยายความก็เขียนเชิงอรรถต่างไปจากฉบับเดิมเมื่อฉบับองค์วันพระองค์วันไวยากรณ์ อันนั้นเขียนบอกว่ายังไม่พอใจคำแปลนี้ แต่ยังหาไม่ได้ว่างั้น ทีนี้มาฉบับขยายความที่จะเขียนบอกว่า ไม่พอใจคำแปลนี้ แต่ว่า ให้ถือความหมายว่าอย่าปลงใจเชื่อ อันนี้ก็คือคำแปลที่ลงในพจนานุกรมพุทธศาส